อยากทราบว่ามุสลิมเราเนี่ยสามารถเป็นมังสวิรัติได้ไหมคะ
ถามว่าเป็นมังสวิรัติได้ไหม ด้วยมุสลิมเราไม่ได้สอนให้เป็นมังสวิรัติเนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าว่าอยากจะเป็นมังสวิรัติไม่ได้ห้ามอะไรแต่ถามว่าสนับสนุนไหมก็ไม่ได้สนับสนุนให้เป็นก็
โอเค
มนุษย์เรากินทั้งพืชกินทั้งสัตว์ได้
ใช่
ก็ควรจะกินตามไม่ใช่ว่าเลือกจะกินแต่ว่ามันควรจะกินให้พอเหมาะพอควรกินให้ถูกมากกว่าแค่นั้นเองไม่ใช่ว่าเฮ้ยอยากไม่กินเนื้อสัตว์เลยมันก็ไม่ใช่
อ๋อ
แล้วก็ถามว่าเนื้อสัตว์ทุกอย่างเรากินไหมมันก็ไม่ควรกินเรากินเฉพาะสัตว์ที่มันเกิดมาเป็นอาหารของมนุษย์แค่นั้นพออันไหนที่มันไม่ได้เกิดมาเป็นอาหารของมนุษย์เราก็ไม่ควรกิน
ใช่ อัสสลามุอะลัยกุมนะคะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการ GIVE SKILL by HSC ค่ะโดยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับพี่หมอแล้วนะคะเจอกันอีกแล้ว
ครับ ทำไรก้มตอนที่สามแล้วที่อยู่กับน้องฟ้า
ก็ ก็วันนี้ก็อยากจะทราบว่าอาหารเจกับมังสวิรัติเนี่ยฮาลาลไหมคะ
อาหารเจกับมังสวิรัติมันฮาลาลไหม
ค่ะ
เพราะอาหารเจกับมังสวิรัติมันก็ไม่มีเนื้อสัตว์ใช่ไหมบางคนก็คิดว่าเออน่าจะกินได้ใช่ไหมแต่มันมีอะไรลึกซึ้งกว่านั้นนะครับเรามาดูที่อาหารเจกันก่อนอาหารเจคือไม่กินเนื้อสัตว์
ใช่ใช่ ค่ะ
กับผลิตภัณฑ์ที่เป็นสัตว์หมดเลยไม่ว่าจะเป็นไข่ นมหรืออะไรพวกเนี้ยที่มันเป็นมีส่วนผสมของสัตว์เนี่ยไม่ได้หมดเลยนะครับแล้วก็ผักบางอย่างอย่างเช่นพวกหอมพวกกระเทียมอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เหมือนกันนั่นคือเจ
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าเจเนี่ยด้วยด้วยตัวอาหารมันเนี่ยกินได้ไหมฮาลาลไหมผมว่าฮาลาลนะตัวเจนะแค่ตัวเจเนี่ยแต่สิ่งที่เราต้องระวังของเจนี่ก็คือบางทีมันเกิดจากการที่ทำแล้วไปไปเส้นไหว้ไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อันเนี้ยที่ที่เราต้องระวังบางทีเป็นอาหารเจโอเคด้วยด้วยตัวอาหารตัววัตถุดิบตัวกระบวนการมันฮาลาลแต่มันไปผ่านพิธีอะไรมาหรือเปล่าอย่างเช่นส้มอย่างเงี้ยบางทีคนจีนเอาส้มมาให้เรากินเฮ้ยต้องถามนะว่าส้มมาจากไหน
ค่ะ อืม
ใช่ไหมเขาเอาเอาไปเซ่นไหว้อะไรมาหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องระวัง
ค่ะ
นี่คืออาหารเจนะครับหรือว่าเป็นอาหารที่แบบเป็นผักเป็นอาหารเจจริงๆอย่างเงี้ยมันผ่านการเซ่นไหว้มาหรือเปล่าต้องระวังแค่นั้น
ใช่ใช่ใช่ แค่นั้น
ใช่นั่นคือเจคราวนี้เรามาดูเรื่องของมังสวิรัติมังสวิรัติเนี่ยถ้าจะแบ่งกันจริงๆมันก็จะแบ่งเป็นสอง part ใหญ่ๆคือเขาเรียกว่าวีแกนกับ vegetarian
ค่ะ
หรือเวจหรือเวจเนี่ย
อืม
คือถ้าเป็นวีแกนเนี่ยก็คือจะเหมือนเจเมื่อกี้
ค่ะ
ก็คือจะไม่มีการ กินเนื้อสัตว์หรือผลิตภัณฑ์ที่มาจากสัตว์เลย
อ๋อ
กินผักล้วนๆ
ผักล้วนเลย
โปรตีนจากผักจากพืชล้วนๆอ่ะจะไม่มีสัตว์เลยนั่นคือวีแกนแต่ vegetarian เนี่ยหรือเวจเนี่ยบางส่วนเขากินไข่กับนมด้วยหรือผลิตภัณฑ์ที่มาจากสัตว์เขาก็ยังกิน
อืม
แต่ตัวเนื้อสัตว์เขาไม่กินแต่ผลิตภัณฑ์ที่มาจากสัตว์เขายังกิน
อื
นี่ก็ vegetarian จะไม่เหมือนกันคราวนี้ vegetarian เนี่ยถามว่าฮาลาลไหมโอ้ยไม่แน่ใจเพราะเขายังมีผลิตภัณฑ์ที่มาจากสัตว์อยู่บางที
อืม
อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์จากสัตว์ที่ไม่ฮาลาลก็ได้เพราะฉะนั้น vegetarian เนี่ยไม่ชัวร์พยายามเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับแต่ถ้าเป็นวีแกนเนี่ยด้วยตัวมันเองเนี่ยมันฮาลาลก็จริงแต่สิ่งที่ต้องระวังคือตอนปรุงแต่งเพราะเดี๋ยวนี้มันมีพวกแอลกอฮอล์ที่เป็นแบบ vegetarian ได้ด้วย
ใช่ใช่
เป็นแบบวีแกนอ่ะคือแบบว่าเขาทำไวน์ทำเบียร์ที่มาจากยีสต์อะไรซึ่งเขาคิดว่ามันไม่ใช่สัตว์อ่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอ่ะมันก็เลยมีการผลิตไวน์หรือว่าเบียร์หรือแอลกอฮอล์ที่เป็นลักษณะของวีแกนเพราะฉะนั้นเนี่ยในบางเมนูของวีแกนเนี่ยอาจจะมีแอลกอฮอล์ผสมอยู่ข้างใน
อืม
อันนี้ก็ต้องระวังอีกนี่คือมังสวิรัติกับกับเจ
ค่ะ
เจเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังคือการเซ่นไหว้เรื่องของวีแกนเนี่ยแอลกอฮอล์เป็นหลักเลยไปผสมกับแอลกอฮอล์หรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ส่วน vegetarian หรือเวจเนี่ยที่กินทั้งไข่ทั้งนมหรือว่ากินผลิตภัณฑ์จากสัตว์เนี่ยอันนี้ก็ต้องระวังเลยเพราะบางทีสัตว์ที่เข้ามาทำเนี่ยอาจจะไม่ผ่านกระบวนการฮาลาลก็ได้ถามว่าฮาลาลไม่ฮาลาลเนี่ยดูเป็นกรณีกรณีไปมากกว่า
ค่ะอยากทราบว่าอ๋อมุสลิมเราเนี่ยสามารถเป็นมังสวิรัติได้ไหมคะ
ถามว่าเป็นมังสวิรัติได้ไหม ด้วยมุสลิมเราไม่ได้สอนให้เป็นมังสวิรัติเนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าว่าอยากจะเป็นมังสวิรัติไม่ได้ห้ามอะไรแต่ถามว่าสนับสนุนไหมก็ไม่ได้สนับสนุนให้เป็นเพราะ
ค่ะ
อันที่จริงเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยเป็นเป็นสัตว์กินเนื้อเนาะ
ค่ะ
มนุษย์เราเป็นสัตว์กินเนื้อมนุษย์เราไม่ใช่สัตว์กินพืชโดยสมบูรณ์เพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีโปรตีนบางอย่างหรือไขมันบางอย่างเนี่ยมันต้องการจากสัตว์นั่นแหละครับนี่คือสิ่งที่เราต้องระวังนิดนึงนะครับถามว่าสนับสนุนไหมก็ไม่ได้สนับสนุนถามว่าห้ามไหมก็ไม่ได้ห้ามแค่เราต้องระวังแค่นั้นเองเพราะ
ทางที่ดีก็ต้องระวัง
ใช่ใช่ก็ฉะนั้นก็ต้องระวังเรื่องของการที่เรา เราไปกินเราเป็น vegetarian เนี่ยเราเราแค่บริสุทธิ์ใจที่จะเป็น
ค่ะ
vegetarian หรือว่ามันมีอะไรซ่อนเรื่องของเนียตเราอะเพราะ vegetarian มันก็จะเป็นบางทีมันก็เป็นเรื่องของความเชื่ออะไรบางอย่างที่เราต้องระวังแค่นั้นเองถามว่าด้วยตัว vegetarian หรือว่าเป็นมังสวิรัติหรือว่าเป็นวีแกนเนี่ยด้วยด้วยตัวมันเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าอิสลามก็ไม่ได้สนับสนุนแต่ด้วยความเชื่อเราอีกว่าเราเป็นวีแกนหรือเราเป็น vegetarian เราเป็นมังสวิรัติเนี่ยด้วยความเชื่ออะไรหรือเปล่าแต่ถ้าแบบบริสุทธิ์ใจก็ไม่ได้มีปัญหาครับเรื่องที่จะกินแต่ว่าถามว่ามันสนับสนุนก็ไม่สนับสนุนครับ
ใช่
ก็
โอเค
มนุษย์เรากินทั้งพืชกินทั้งสัตว์ได้
ใช่
ก็ควรจะกินตามไม่ใช่ว่าเลือกจะกินแต่ว่ามันควรจะกินให้พอเหมาะพอควรกินให้ถูกมากกว่าแค่นั้นเองไม่ใช่ว่าเฮ้ยอยากไม่กินเนื้อสัตว์เลยมันก็ไม่ใช่
อ๋อ
แล้วก็ถามว่าเนื้อสัตว์ทุกอย่างเรากินไหมมันก็ไม่ควรกินเรากินเฉพาะสัตว์ที่มันเกิดมาเป็นอาหารของมนุษย์แค่นั้นพออันไหนที่มันไม่ได้เกิดมาเป็นอาหารของมนุษย์เราก็ไม่ควรกิน
ใช่ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นนะคิดว่าเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องชั่งน้ำหนักดีๆว่าเราจะเป็นหรือเปล่าแค่นั้นเองครับ
โอเคค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและสมาคมจันเซี่ยวการแพทย์และสาธารณสุขที่ให้ความรู้ดีๆด้านวิทยาศาสตร์ฮาลาลและสุขภาพค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมก็ฝากติดตามรายการของเราด้วยนะครับ GIVE SKILL by HSC นะครับที่จะออกอากาศในช่วง ของเดือนรอมฎอนนี้ทั้งหมดเลยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับตอนหน้าเราจะคุยเรื่องอะไรนั้นฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เจอกันคลิปหน้าครับ
ค่ะ